ศิลปะในยุคที่สามนะคะก็คือศิลปะในยุคกลางนะหรือที่เขาเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่ายุคมืดนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าศิลปะยุคนี้เป็นศิลปะยุคมืด นั่นก็คือเรื่องราวนะคะมันเกิดจากว่าจักรวรรดิโรมันเนี่ยเริ่มมีการล่มสลายใช่ไหมทำให้การเจริญงอกงามนะคะมันเริ่มหยุดลงนะประชาชนก็ไม่มีที่พึ่งนะคะรวมทั้งศาสนาจักรเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะเพราะว่าการกระทำทุกอย่างโดนครอบงำโดยศาสนาเลยไม่ว่าจากการมีอำนาจของกษัตริย์หรือขุนนางอะไรใดๆเนี่ยศาสนาไปมีส่วนร่วมหมดเลยนะคะใครที่ปฏิบัติตนหรือคิดแปลกแยกออกไปนะก็จะโดนหาว่าเป็นพวกนอกรีตแล้วก็โดนทำลายนะคะอย่างรุนแรงนะหรือว่าโดนลงโทษนั่นเองนะคะรวมทั้งระบบศักดินาสวามิภักดิ์นะที่มีความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับกษัตริย์ขุนนางกับกษัตริย์เนี่ยนะคะมันก็มีผลประโยชน์กันในเรื่องที่ดินนะ รวมทั้งในยุคนั้นก็มีเรื่องราวของการแย่งแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์หรือสงครามครูเสดด้วยนะคะด้วยระยะเวลาที่ยาวนานของยุคกลางเนี่ยก็คือมีระยะเวลาตั้ง หนึ่งพัน ปีนะคะแล้วก็ครอบคลุมไปถึงยุโรปตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาเหนือเลยนะสิ่งนี้เนี่ยแหละที่ทำให้เขาเรียกว่ายุคเนี่ยคือยุคมืดนะคะแต่จริงๆมันก็มีศิลปะและก็วัฒนธรรมนะที่เกิดขึ้นแล้วก็มีความสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ศิลปะในยุคแรกนะคะนั่นก็คือศิลปะแบบไบเซนไทน์นะโดยเริ่มต้นนะคะที่จักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชนะได้แผ่ขยายอาณานิคมนะคะมาถึงเมืองทางตะวันออกนะก็คือสร้างเมืองไบเซนไทน์เอาไว้นะคะโดยสมัยนั้นเนี่ยนะโรมันตะวันตกก็คือกรุงโรมใช่ไหมแต่ว่าฝั่งตะวันออกนะคะก็คือกรุงไบเซนไทน์นี่เองอ๋อไม่ใช่สิที่เมืองไบเซนไทน์นะแต่ว่าศูนย์กลางการปกครองนะคะเขาเรียกว่าอยู่ที่กรุงสแตนติโนเปิลนะซึ่งก็คือตั้งชื่อตามพระองค์นั่นเองนะคะ แต่ในช่วงท้ายของพระองค์เนี่ยนะเนื่องจากมีการเผยแพร่ทางศาสนาใช่ไหมคะแล้วท่านเนี่ยก็มีความศรัทธาต่อคริสตศาสนานะก็เลยส่งผลให้ชาวโรมันเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์โดยเขาก็นับกันได้เลยว่าเป็นคริสตศิลป์ยุคแรกนะคะคือศิลปะไบเซนไทน์นั่นเองแต่ก็ยังรับรูปแบบศิลปะแบบโรมันนะคะแล้วก็เนื้อหาเนี่ยจะแสดงความหมายและเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นั่นก็คือเรื่องของพระเยซูแม่พระและนักบุญต่างๆนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาส่งเสริมให้ศาสนาและศีลธรรมเนี่ย มีความสำคัญมากๆโดยรูปแบบของงานจิตรกรรมนะคะก็จะมีการใช้สีที่ฉูดฉาดนะมีการนำสีทองตามแบบฉบับของศิลปกรรมตะวันออกมาใช้ด้วยนะคะแล้วเทคนิคที่จะใช้เนี่ยนอกจากจะเป็นการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบเฟรสโกหรือที่เขาเรียกกันว่าจิตรกรรมปูนเปียกนะแต่ว่า ในประเทศไทยนะคะ จิตรกรรมไทยเนี่ยจะเป็นจิตรกรรมในขณะที่ปูนเนี่ยแห้งแล้วหรือที่เขาเรียกว่าเทคนิคเซกโกนะคะ แต่ว่าในสำหรับยุคไบเซนไทน์จะเป็นเทคนิคจิตรกรรมปูนเปียกก็คือเฟรสโกนะ และอีกอย่างหนึ่งที่เขานิยมกันก็คือเทคนิคโมเสกนะคะ คือการประดับตกแต่งฝาผนังและพื้นห้องนะ ด้วยหินสีต่างๆนะคะ โดยเนื้อหาเนี่ยยังคงเกี่ยวกับพระเจ้านะคะ แล้วก็ความจงรักภักดีนะ จิตวิญญาณที่มีความศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้านะคะ แต่ว่าหน้าตาของผลงานศิลปะเนี่ยนะ มักจะมีหน้าตาที่ผอมและก็สูงนะคะ รวมทั้งนะมีการแต่งกายที่มิดชิดด้วยค่ะ และงานประติมากรรมนะของศิลปะไบเซนไทน์นะคะ เราจะเห็นได้นะในการประดับตกแต่งตามวิหารต่างๆนะคะ หรือโบสถ์นะ เพราะว่างานจิตรกรรมและประติมากรรมของศิลปะในยุคนี้นะคะ ก็คือยุคกลางเนี่ยส่วนใหญ่นะมันจะเป็นส่วนประกอบหนึ่งของงานสถาปัตยกรรม ก็คือการสร้าง อาคารขึ้นมาหนึ่งที่นะ แล้วก็ต้องมีงานวาดรูปใช่ไหม แล้วก็งานประติมากรรมในการประดับตกแต่งนั่นเองนะคะ ส่วนสถาปัตยกรรมนะก็คงยังได้รับอิทธิพลนะคะ การสร้างหลังคาโดมแบบโรมันนะ หรือว่าการสร้างอาคารแบบบาซิลิกา รวมทั้งกรีกคอสด้วยนะคะ ซึ่งวิหารที่มีชื่อเสียงมากๆก็คือวิหารซานโซเฟียนะ หรือว่าวิหารซันตาโซเฟียนั่นเอง ซึ่งเป็นโบสถ์ในศาสนาคริสต์นะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยอยู่ในเมือง อิสตันบูลประเทศตุรกีนั่นเองนะคะ แต่ว่าต่อมาเนี่ยนะพระเจ้าโมฮัมเหม็ดที่สองนะคะ ได้มามีอำนาจต่อเอ่อตุรกีใช่ไหม แล้วพระองค์เนี่ยนับถือศาสนาอิสลามนะคะ ก็เลยได้ดัดแปลงดัดแปลงเป็นสุเหร่านะ แล้วก็ยังคงรักษาศิลปกรรมเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงมีศิลปะที่ผสมผสานหลายวัฒนธรรมมากๆเลย ด้านในก็ยังมีความสวยงามมากๆเลยนะ ต่อมานะคะก็คือมหาวิหารและจัตุรัสซานมาโคนะคะ ที่เป็นลักษณะโดมเหมือนกันแต่ว่ามียอดที่แหลมนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าในวิหารเนี้ยได้บรรจุศพของเซนต์มาร์กไว้ด้วย ซึ่งศิลปะแบบสมัยโรมาเนสนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะแบบไบเซนไทน์นะ แล้วก็ยังส่งผลต่อศิลปะในยุคต่อไปก็คือศิลปะยุคโกธิกด้วยนะคะ แต่ว่าในยุคนี้เนี่ยก็จะมีความตอบสนองนะ ความเป็นอยู่ของจิตใจพลเมืองด้วยการสร้างเพื่อศาสนานะคะ และรูปแบบงานจิตรกรรมนะของศิลปะแบบโรมาเนสนะคะ มักจะมีลักษณะที่ ชัดเจนแล้วก็มีรูปแบบของตัวเองนะคะ โดยรูปร่างลักษณะเนี่ยจะมีลักษณะที่แบนนะ เรื่องราวก็ยังคงเกี่ยวข้องกับศาสนา และก็เทคนิคที่ใช้ก็ยังเป็นการวาดภาพสีปูนเปียกนะคะ แบบเฟรสโกเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตนะคะ หน้าตาเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆนะ แล้วก็มีการใช้การตัดเส้นสีดำนะคะ แล้วก็มีการวาดภาพริ้วนะ ด้วยการวาดเส้นหลายๆเส้นเพื่อพูดถึงความยับอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่ามันเป็นยุคมืดนะ เพราะว่ามันมีความไม่สงบนะคะ แล้วก็มีการสู้รบเกิดสงครามพลเมืองส่วนใหญ่เนี่ย ก็เลยต้องหันหน้านะ เข้าไปพึ่งศาสนาคริสต์นั่นเอง จึงมีความเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นแฟ้นนะจ๊ะ ส่วนงานประติมากรรมก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่ามักจะเป็นส่วนประกอบหนึ่งของงานสถาปัตยกรรมเลยใช่ไหมซึ่งเราจะเห็นได้นะคะ อันแรกเลยก็คือตามบริเวณประตูทางเข้าโบสถ์อย่างอันนี้นะเขาเรียกว่าแจมนะคะ ก็คือเสานะประกอบประตูนะคะที่ผายเลื่อมออกไปนะ มันจะมีประมาณสามอันต่อกันนะคะ แล้วก็หน้าจั่วนะซึ่งเป็นรูปร่างครึ่งวงกลมประกอบไปด้วยประติมากรรมแบบนูนสูงและนูนต่ำนะคะ ที่เขาเรียกว่าไทพานุ่มนะ แล้วก็เสาที่อยู่ตรงกลางประตูแฝดอันนี้นะคะ ที่เรียกว่าตรูมียูด้วย แล้วก็มักจะมีงานประติมากรรมนะประกอบตามหัวเสาต่างๆ อาคารต่างๆนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ แต่งานสถาปัตยกรรมของชาวโรมาเนสเนี่ยนะมันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันจากทั่วไปนะคะ ก็คือเป็นเอ่อเน้นความมั่นคงนะ แล้วก็คล้ายๆป้อมยามนะคะ รักษาความปลอดภัยประมาณนี้ จะไม่เน้นความหรูหรามั่งคั่งอะไรเท่าไหร่ จะมีความทึบซะมากกว่านะ เพราะว่าในยุคนั้นมีการสู้รบและสงครามกันเยอะใช่ไหม รวมทั้งมีเสานะคะ ภายนอกที่เขาเรียกว่า buttress นะ เพื่อรองรับน้ำหนักที่เยอะนะคะของอตัวกำแพงด้วยนะ ซึ่งจะถือว่ามีความเป็นรูปแบบที่เป็นเฉพาะมากๆเลยนะคะ ส่วนศิลปะยุคต่อมาก็คือศิลปะยุคโกธิกนะ ซึ่งยุคเนี่ยเป็นยุคที่พระสันตะปาปานะคะเริ่มมีอิทธิพลมากๆเลยนะ เป็นประมุขเหนือสถาบันต่างๆเลยทีเดียว เขาเรียกว่าสมัยแห่งความศรัทธานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นศิลปะยุคนี้ประชาชนก็จะรังสรรค์ด้วยความตั้งใจและมีความปราณีตละเอียดละออมากขึ้นนะคะ โดยผู้คนเนี่ยที่วาดออกไปเนี่ยนะจะมีลักษณะที่รูปร่างสะโอดสะโองนะคะ เพื่อเสื้อผ้าอาภรณ์ อ่อนไหวนะพริ้วไหวอย่างสวยงามนะคะ แต่ว่าในยุคนั้นนะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถาปัตยกรรมด้วย ก็คือเริ่มมีช่องประตูหน้าต่างมากขึ้น เพราะว่าภายในโบสถ์เนี่ยมันมีความทึบใช่ปะเขาก็ต้องการช่องแสงเข้าไปนะคะ ก็เลยไม่มีพื้นที่ในการวาดจิตรกรรม ก็เลยเป็นการทำแบบประดับสีนะคะของกระจกนะเพื่อให้มีความสวยงามเขาเรียกว่าการประดับกระจกสีที่เรียกว่าสเตนกลาสนั่นเอง พอแสงมันลอดเข้ามาเนี่ยมันก็มีความสวยงาม แล้วก็ทำให้เกิดความศรัทธาด้วยนะ ถือว่าเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลยทีเดียว และงานประติมากรรมก็จะเป็นลักษณะที่คล้ายคนนะคะ แล้วก็ยังคงมีความอ่อนช้อยนะ แล้วก็ประดับตกแต่งอยู่ตามงานสถาปัตยกรรมต่างๆค่ะ ส่วนงานสถาปัตยกรรมที่ควรจะต้องจำให้ได้เลยคือศิลปะโกธิกเนี่ยจะมียอดที่แหลมนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสัญลักษณ์ที่นิยมทางศาสนานะ แล้วก็ลายเส้นเนี่ยจะมีความซับซ้อนและสวยงามมากๆนะคะ อย่างมหาวิหารนอเทรดามนะที่เพิ่งโดนไฟไหม้ไปเมื่อไม่นานมานี้ที่ประเทศฝรั่งเศสใช่ไหมคะ โบสถ์ซากราดาฟามิเลียซึ่งมีความงดงามมากๆนะ มหาวิหารซานดิเอโกเดกอมโปเตเซลานะคะ และพระราชวังแกรนด์พาเลสนะ จริงๆยังมีมากกว่านี้นะคะ แต่ที่ครูจะเอามาให้ดูก็คือมหาวิหารที่เรียกว่าโบสถ์นะคะ ซากราดาฟามิเลียนะ ซึ่งมีความละเอียดอ่อนและยิบระยับสวยงามมากๆ นี่คือภายในของเขานะคะ แล้วก็นี่คือด้านนอกนะ ที่เมื่อกี้มองไม่เห็นถ้าไม่สังเกตเข้าไปก็จะไม่รู้เลยว่ามีรายละเอียดที่สวยงามมากๆ และยุคต่อมาที่ครูจะพูดถึงเลยทันทีนะคะ แต่ว่าก็เป็นยุคที่ค่อนข้างหลุดมาจากยุคกลางหรือที่เรียกว่ายุคมืดแล้วนะ นั่นก็คือศิลปะยุคเรเนซองส์นะคะ ที่เรียกว่าการเกิดใหม่ เพราะว่ามันเป็นการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการของกรีกโรมัน ศิลปินเนี่ยเริ่มปฏิเสธสัญลักษณ์ของยุคโกธิกหรือโรมาเนสและเพราะว่าเราโดนครอบงำจากคริสตจักรมานานใช่ไหมกว่าพันปีนะ เขาก็เลยพร้อมที่จะสร้างสรรค์ศิลปะขึ้นมาใหม่นะคะ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากกรีกโรมันนั่นเอง โดยการให้ความสำคัญกับมนุษย์และธรรมชาติก็คือการมีปรัชญาตามเรื่องรูปแบบของมนุษยนิยมที่คิดว่ามนุษย์เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลสามารถรับรู้แก้ปัญหาและหาคำตอบได้ด้วยตนเองนะคะ รวมทั้งมีการสนับสนุนจากขุนนางและพ่อค้าและชนชั้นสูง แต่ว่าจะบอกว่ายุคนี้ไม่มีอิทธิพลทางศาสนาเลยก็ไม่ได้นะ เพราะว่าบางครั้งศาสนาก็ยังคงเป็นสปอนเซอร์ให้ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานด้วย แต่ว่ามีการนำความรู้และหลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะมาวาดรูปด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าความงามในยุคนี้จะเป็นความงามแบบอุดมคติ แต่ก็มีความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใช้ศิลปะแบบคลาสสิกแบบกรีกโรมันนั่นเองนะ มีการใช้องค์ประกอบสีหลักการเขียนภาพตาม perspective หรือทัศนียวิทยานะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อการพัฒนาชีวิตและรูปแบบของสังคมและวัฒนธรรมด้วย นะ แล้วก็ในยุคนี้ศิลปินเริ่มมีอิสระในการสร้างสรรค์รูปแบบของตัวเองด้วยนะคะทำให้เทคนิคและวิธีการของศิลปินเนี่ยมีความก้าวหน้าไปมากนะ ถือว่ายุคนี้เป็นต้นฉบับแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นมรดกโลกเช่นกัน ซึ่งมีศิลปินทั้งหมด สี่ คนที่อยากจะพูดให้ดูภาพนะคะ คนแรกเลยที่จะพูดไม่ได้เลย ไม่พูดไม่ได้นะ ก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชีนะคะ ผู้มีความสามารถในหลายหลายด้านนะ โดยภาพแรกที่จะต้องพูดถึงก็คือภาพโมนาลิซานะคะ กับสุภาพสตรีที่มีรอยยิ้มอันเป็นปริศนาของเขานะ เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยการวาดภาพคนในยุคนั้นนะคะ เขามักจะวาดภาพในลักษณะที่เป็นการวาดภาพเต็มตัว แล้วก็มีลักษณะแข็งเกร็งนะ แล้วก็เป็นมุมมองด้านข้างเต็มตัวไม่เป็นธรรมชาติ แต่ว่าลีโอนาร์โดเนี่ยวาดโมนาลิซาในลักษณะที่เขามีความผ่อนคลายและเพียงวาดเพียงแค่สามในสี่ของร่างกายเท่านั้นนะคะ รวมทั้งการวาดภาพพื้นหลังที่เป็นวิว แล้วมีระยะใกล้ไกลนั่นคือการใช้ perspective perspective นั่นเองนะ รวมทั้งอีกเทคนิคหนึ่งเขาเรียกว่า sfumato คือการปล่อยฟุ้งของบรรยากาศนั่นเอง และก็นี่ก็คือภาพต่างๆนะคะ อย่างเช่น The Last Supper ก็คือพระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู เห็นไหมอย่างที่บอกว่าศาสนาไม่ได้หายไปเลย แต่ก็ยังพอมี อิทธิพลอยู่บ้างนะคะ หรือ The Virgin on the Rock The Virgin and Child with Saint Anne เป็นต้น และอีกคนหนึ่งนะคะที่มีความสวยงามมากๆในการวาดภาพทั้งจิตรกรรมประติมากรรมและงานสถาปัตยกรรมกันก็คือไมเคิลแองเจโลนะ ซึ่งไมเคิลแองเจโลนะคะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆนะ ภาพแรกที่เขาวาดนะคะก็คือ The Creation of Adam นะที่โบสถ์น้อยนะคะซิสทีนนั่นเอง โดยภาพด้านซ้ายเนี่ยก็คืออดัมใช่ไหมที่อยู่ในร่างที่อ่อนเยาว์นะคะ แต่สายตาเศร้าสร้อยและมองไปที่ชายแก่นะชายชราผู้อยู่ใน ร่างของความแก่ แต่ว่ามีความสุขสดใส แล้วก็ในมือเนี่ยโอบกอดอีฟอยู่นะคะ เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นปริศนาธรรมนะเขาบอกว่าการที่ไมเคิลแองเจโลมีความสามารถเนี่ยเพราะว่าเขาชอบฝึกฝนด้วยการวาดภาพตามโบสถ์ต่างๆ และนี่ก็คือภาพนะคะของโบสถ์ซิสทีนนะ ถ้าเราจะเห็นก็คือมีความสวยงามมากๆเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นผลงานชิ้นเอกเลยนะ ก็ว่าได้ก็คืองานประติมากรรมแกะสลักหินอ่อนนะคะ ที่มีความสูงถึง ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เมตรนะ หรือมีความหนักถึง หก ตันเลยทีเดียว เขาบอกว่าหินอ่อนก้อนนี้จริงๆตั้งอยู่กลางเมืองมานานมาก แล้วก็ไม่มีศิลปินคนใดนะคะ สามารถแกะสลักมันได้ จนกระทั่งไมเคิลแองเจโลเนี่ยมาใช้เวลา สาม ปีนะในการ แกะสลักพระเจ้าเดวิดตามตำนานคัมภีร์ไบเบิลนั่นเอง ถ้าเราสังเกตดูนะ เห็นสเกลแม้คนที่กำลังทำความสะอาดเดวิดอยู่นะคะ หรือแม้กระทั่ง รอยเส้นเลือดเนี่ยถือว่ามีความเหมือนจริงสมจริงมากๆ ถือว่าเป็นความอัจฉริยภาพมากๆเลยนะคะ เราจะเห็นได้อีกอย่างหนึ่งนะ อีกสองรูปปั้นนะคะ ก็คืออ่างานแกะสลักนะ หินอ่อนนะคะ ก็คือรูปปั้นโมเสสนะ และก็รูปปั้นปิเอตาค่ะ และศิลปินอีกหนึ่งคนนะก็คือลาฟาเอลนะคะ ลาฟาเอลเนี่ยเป็นศิลปินที่รุ่นน้องอายุน้อย แล้วก็มีอายุที่สั้น แต่ว่ามีไอดอลนะก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชีและไมเคิลแองเจโลนะคะ เขาบอกว่าที่บอกว่าลาฟาเอลเนี่ยมีความเก่งมากๆ แล้วก็นับว่าให้เป็นศิลปินชั้นยอดในยุคของ เรเนซองส์เนี่ย เพราะว่าเขามีการมีความแม่นยำในการวาดสรีระคน แล้วก็สามารถวาดภาพที่มิติซ้ำซ้อนนะ ซับซ้อนนะคะ รวมทั้งการวาดภาพด้วยสีสันอันสดใสนะ ถ้าใครจำได้นะคะ ภาพ The School of Athens เนี่ยเป็นภาพในยุคกรีกนะ แต่ว่าคนที่วาดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือลาฟาเอลนะคะ และ Disputation of Holy ด้วยนะ และมีรูปอื่นๆด้วยนะคะ และศิลปินคนสุดท้ายในยุคเรเนซองส์ที่จะต้องให้ดูเลยก็คือซานโดร บอตติเชลลีนะคะ เขาเนี่ยถนัดในการผสมผสานนะ ในการวาดภาพสรีระร่างกายคนอย่างงดงามนะคะ แล้วก็การวาดภาพที่มี perspective แต่เขาก็ชื่นชอบศิลปะในยุคก่อนหน้านี้ก็คือศิลปะยุคโกธิกนั่นเอง โดยภาพนี้นะคะก็วาดตามตำนานกรีกโรมันใช่ไหมที่พูดถึง The Birth of Venus ก็คือการกำเนิดวีนัสนั่นเองค่ะ แต่บางคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยมันหมายถึงว่าการใช้วีนัสเนี่ยเป็น เอ่อเขาเรียกอะไร เครื่องบำเรอทางเพศของเพศชายด้วยเขาก็พูดถึงการกดขี่ข่มเหงนะของเอ่อผู้ชายในการกดขี่ผู้หญิงในสมัยนั้นด้วย แล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยจะมีความเพ้อฝันตามศิลปะแบบโกธิกนั่นเองนะคะ ซึ่งความแตกต่างของสามยุคนะคือศิลปะแบบกรีกโรมันก็จะเป็นยุคที่พูดถึงปรัชญามีศาสนาอยู่บ้างแล้วก็เชื่อในเทวนิยมอยู่บ้างถูกไหมแต่ว่าก็มีการพัฒนาศิลปะแต่ละอย่างเนี่ยอย่างอิสระต่อกันนะคะแต่ว่ายุคกลางเนี่ยศาสนาจักรเป็นศูนย์กลางแห่งศาสตร์ทุกแขนงเพราะฉะนั้นศาสนาและรวมทั้งศิลปะเนี่ยมีหน้าที่รับใช้และบางทีก็เป็นเหมือนประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อเชิดชูศาสนาจิตเอ้ยศาสนาจักรนะห้ามคิดห้ามถามห้ามสงสัยนะคะประมาณนี้เขาก็เลยเรียกว่ามันคือยุคมืดนั่นเองแต่ยุคเรเนซองส์เนี่ยเป็นการกลับไปสู่อิสรภาพแล้วนะมีการคิดแบบกรีกโรมันแล้วก็มีการพัฒนาแล้วก็เอาวิทยาศาสตร์เข้ามาร่วมด้วยนะคะ อีกอันนึงที่จะพูดถึงไม่ได้ก็คือไม่พูดถึงไม่ได้ <laughs> ก็คือบาร็อกกับร็อกโคโค่นะคะบางทีเนี่ยมันจะมาร่วมกันนะซึ่งศิลปะในยุคนี้มันจะมีพัฒนาการในแถบยุโรปก็คืออิตาลีฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์และสเปนเป็นต้น ศิลปะแบบบาโรกเนี่ยเน้นความรู้สึกที่ให้การเคลื่อนไหวเหมือนนาฏกรรมเหมือนการแสดงละครนะคะมีการใช้ความขัดแย้งของแสงและเงาที่แบบมีความชัดเจนเห็นแล้วมีความกระตุ้นอารมณ์ต่อผู้คนนะคะ ศิลปินดังๆคือรูเบน แรมแบรนต์ โจวานนี่ เบอร์นินีนะ และก็คาราวักโจด้วยนะคะ ซึ่งงานสถาปัตยกรรมเนี่ยก็เริ่มมีความหรูหราฟุ่มเฟือยนะเพราะว่า คนชนชั้นสูงในสมัยนั้นนะคะเริ่มมีการแข่งขันกันด้วยวัตถุต่างๆการสร้างผลงานศิลปะหรือว่าการออกแบบงานสถาปัตยกรรมให้มีลวดลายที่วิจิตรบรรจงนั่นเองนะเน้นความสง่างามของความเหมือนพูดถึงอำนาจความร่ำรวยของคนในยุคนั้นนะคะเพราะว่าเขาแข่งกันเรื่องนี้นะ แล้วก็ศิลปะยุคต่อมาก็คือศิลปะแบบร็อกโคโค่นะคะถ้าพูดกันจริงๆแล้วเขาก็จะมาใกล้ๆกันนะกับบาโรกนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะความอ่อนเยาว์นะคะการพบรักธรรมชาติอันสวยงาม ส่วนงานประติมากรรมหรือว่างานสถาปัตยกรรมก็คือมีความวิจิตรบรรจงสวยงามและหรูหรามากๆ